สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ มาตัดแต่งพวกต้นมะขามนึกว่าจะตายเนี่ยเขาไม่ตายเขาแตกใบยอดอ่อนๆมาเราก็เลยมาตัดแต่งแล้วก็เก็บใบมะขาม เอาไปทำกับข้าว ตัดแต่งไอ้นี่ด้วยเสียดายมากเลย ดอกเต็มเลย มะเฟืองหวาน พยายามตัดแต่งให้มันดีๆหน่อย ในเมื่อยังแตก ดอก อยู่แตกใบก็แสดงว่ารากยังแข็งแรง น่ากินไหมจ๊ะเดี๋ยวไปเก็บเอาไว้ถ้ายังไม่ทำอะไรกินก็เอาเก็บเอาไว้ ในตู้เย็นส่วนมากเราแช่ช่องฟรีซเวลาจะทำต้มยงต้มยำก็ดึงจากช่องฟรีซออกมาแล้วเทใส่ไปเลย ประโยชน์ก็ดีนะใบสดเขาก็ มีกรดนิดๆหน่อยๆเป็นยาถ่าย ยาระบายขับลมในลำไส้แก้ไอแก้บิดรักษาหวัดขับเสมหะ หยอดตารักษาเยื่อตาอักเสบนี่เราไม่แน่ใจ แต่อย่าทำเลย <laughs> ก็คงจะ เอาไปสกัดแล้วมั้ง ฟอกโลหิต ขับเหงื่อ สรรพคุณดีนะเนี่ย เดี๋ยวเด็ดก่อน ไหนๆก็ตัดแต่งแล้วอัดคลิปเลยแล้วกัน เฮ้ย อ่อนๆนี่แหละ น่ากิน ดูดิดูดิอ่อนๆนี่นะนะโอ้ยไหนๆจะตัดแต่งกิ่งนะเก็บไปกินซะเลย ดูซิดูซิเดี๋ยวตัดกัน ทำไปเรื่อยๆนะจ๊ะคนรักการปลูก ทำอะไรที่เราชอบเลยแหละมันจะมีความสุข ดูสิเนี่ย น่ากินน่ากิน ต้มยำปลาใส่ใบมะขามอ่อนหรือจะต้มยำ แล้วแต่ใครชอบกินอะไรก็ต้มไปเลย หูยน่ากินน่ากินอุ้ย เสียดาย ตัดทิ้งเสียดายตายชัก เดี๋ยวเก็บใส่ไปเรื่อยๆกัน นะคนรักการปลูกอย่าลืมนะจ๊ะ ลงคลิปอะไรก็ได้ คลิปนู้นคลิปนี้คลิปนี้คลิปนั้น มันจะทำให้ คือปลูกผักปลูกอะไรที่เรารักเราชอบมันมีความสุขอยู่แล้วล่ะ ผ่อนคลายด้วย นี่ อุ้ย ชอบจริงๆชอบจริงๆนี่เดี๋ยวเก็บไว้ คลิปทุกคลิปของพวกเราอุ๊ยโอ้โห ไปโดนชะอมเมื่อกี้ตัดชะอมมาด้วยไง ตัดแต่งชะอมมาด้วยโดนหนาม อืม ชะอมนี่เอาใบไปทำปุ๋ยนะจ๊ะ อืม เอาใบไปทำปุ๋ยได้ เป็นอย่างดีพวกใบชะอมเนี่ยทำปุ๋ยได้เป็นอย่างดีเลย ใบเล็กๆเนี่ย เขาย่อยสลายง่ายด้วย หืมชอบมากเลย ทำช่อง YouTube ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะหมดเรี่ยวหมดแรงนะจ๊ะ จริงๆมันไม่มีอะไรมากหรอกชีวิตคนเรา ถึงเวลามันก็ต้องหยุดพักกันทั้งนั้นน่ะ ไม่ว่าใครทั้งนั้นน่ะ ชีวิตมันต้องมีวันหมดอายุไข พวกเราไม่ใช่หุ่นยนต์ หุ่นยนต์ยังต้องหยุดพักเลย พักเครื่อง <laughs> เครื่องจักร ใช่ไหม ดูแลสุขภาพให้ดีๆเด้อ ดูแลเท่าที่ เอ่อเราทำไหวนะ ชีวิตพวกเรานี่มัน เดินทางอยู่ตอนนี้กำลังเดินทาง ชีวิตไปเดินทาง ป๊าป๊าหวัดดีหน่อยจี หวัดดี
หวัดดี
เออป๊าป๊าเราแข็งแรงไหมเห็นไหมเออในวัยเนี้ยหกสิบ นี่ป๊าป๊าเราเป็นคนของรัฐบาลไปเรียบร้อยแล้วรับเงินเดือนแล้ว <laughs> ทุกเดือน ป๊าเดือนเดือนเดือนทุกเดือนนี้เขาให้วันที่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามเราไม่ใช่สิบหรอ ฮะ
อะไร
เงินเดือนเออวัยชรา
อ๋อ เงิน
เงินชราภาพ
ชราภาพได้วันต้วนได้สิบ
เออเห็นป่ะส่วนของเรานี่ปีนี้ห้าสิบเจ็ดแล้ว เหลืออีกสามปีถึงจะได้เงินเดือน <laughs> อุ้ย ขอให้ได้สักสามพันต่อเดือน <laughs> ได้เหรอเอาเดือนละพันก็ยังดี <laughs> ฮะปรับเปลี่ยนหน่อย นะสวัสดิการรัฐสวัสดิการรัฐอือ ดูแลดูแลพวกเราที่เสียภาษีหน่อยสิป้าป้าเรานี่เสียภาษีมาเยอะนะตั้งแต่ทำงานนะจะบอกให้
สองห้าเจ็ดหนึ่ง
เออป้าป้าเราเสียเงินเสียภาษีเยอะนะเสียภาษีเป๊ะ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 ตลอดนะ ทำงานเหนื่อยขนาดไหนอะคิดดูอะตลอดระยะเวลาที่ทำงานน่ะต้องจ่ายภาษีเขานะ หลายคนจะอาจจะบอกว่ามีคนบอกอะไรเปล่าเวลาไปหาหมอนะ โอ๊ย รักษาฟรียังจะมาบ่นอีกเฮ้ยมันไม่ฟรีนะจ๊ะไอ้นั่นมันเงินภาษีของพวกเราทั้งนั้นเลยนะนั่นน่ะ สวัสดิการรัฐเนี่ย มันเป็นเงินภาษีที่พวกเราทำงานแล้วจ่ายนะแล้วทุกคนที่จ่ายค่าน้ำค่าไฟนั่นก็เสียภาษีนะ หลายคนก็ไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องเดินเข้าเซเว่นน่ะคิดดูเอาก็แล้วกันน่ะ เดินเข้าเซเว่นนะ แล้วก็เสียภาษีแล้ว ใช่ไหมค่าน้ำค่าไฟที่เราจะจ่ายกันเราเสียภาษีทั้งนั้นน่ะแล้วจะมาบอกว่ารักษาฟรีได้ยังไงอ่ะหลายคนก็ไม่เข้าใจเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้นะ เกี่ยวกับสวัสดิการรัฐเกี่ยวกับภาษีอ่ะ หลายคนไม่เข้าใจก็ต้องอธิบายให้เขาฟังนะ เออ เห็นคอมเมนต์บอกว่าโอ้รักษาฟรีแล้วยังจะมาบ่นอีก <laughs> มันไม่ใช่ฟรีนะมันเงินพวกเรา มันเงินภาษีพวกเราทั้งนั้นเลยจริงๆอืม เข้าใจได้แล้วใช่ไหมคนที่เข้ามาเม้นต์น่ะ ที่เห็นเห็นคอมเมนต์น่ะรักษาฟรีแล้วยังจะบ่นอะไรแบบเนี้ย ต้องเข้าใจนะจ๊ะเรียนรู้เกี่ยวกับพวกระบบเงินภาษีรายได้ฝ่าย รายได้บุคคลรายได้ต่างๆนานานะ แล้วจะไม่พูดคำนี้ แล้วคุณจะไม่พูดคำนี้นะ เออว่ารักษาฟรีแล้วยังจะมาบ่นอะไรอะไรเงี้ย เนี่ยที่เราพูดก็ต้องให้คนที่เขาไม่รู้ได้พูดเออได้ฟัง ไอดินกลิ่นฟางยังฟังที่ใจ กลิ่นน้ำค้างลอยมาแต่ไกล หยด บนใบ ยอดยา รวมกลิ่นความหอม ธรรมชาติสร้างมา เสียงคลุยพิว ริ้วลอยมา สุขอุรา เมื่อได้ฟังพอละเลิก อย่าลืมนะจ๊ะหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้เด้อ ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยนะจ๊ะ แค่นี้นะ